สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เดือนก็พามาเที่ยวนามาดูสระเนาะสระก็น้ำใกล้จะแห้งแล้ว ได้ข่าวว่าจะเจาะบ่อก็กำลังรอเลิกยามอยู่ นะ อันนี้นะคะ เราก็ไปได้ต้นกระจับมา นี่ค่ะทุกคน ท่านผู้ชมรู้จักไหมคะต้นกระจับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆบัวแต่ว่าเขาจะเป็นกอเล็กๆแบบนี้ นี่ค่ะ รากเขาก็จะยาวๆลงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรากเขาเนี่ยก็จะยาวลงไปจนถึงก้นสระเลย แล้วก็เขาก็จะมี ใบโผล่ขึ้นมาแบบนี้
เอาลงไปยัง
เอาลงไปเลย นี่ค่ะ วันนี้น้องสาวก็จะมาปล่อยกระจับในสระกันค่ะ
อุ้ยโคลนลึก
โอ้ย เราก็ไม่ต้องดำไม่ต้องอะไรนะคะ โยนโยนลงไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะกลับตัวของเขาเองนะคะหงายใบขึ้นมานั่นเอง เราก็ปล่อยไปนี้เลย
ดำให้รากสูงนิดนึงจะได้โตเร็ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ได้เอาบัว
อุ้ยแค่กระจับนี่แหละก็พอแล้วเดี๋ยวก็แตกเยอะแยะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ เขาก็อยู่ได้แล้ว อันนี้คือกระจับ หรือว่าเขาควายที่พวกเราเอาไปต้มกินนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ก็เป็นแล้วกระจับเรา